สวัสดีครับ น้องก้องน้องกล้า กินส้มตำครับกับขนมจีนไรเบอรี่ครับ
เลิกแล้ว
กับปลาทูทอดครับ อร่อยกินค่อยๆกินลูกค่อยๆกินครับ อร่อยไหมลูกบอกภาษีบอกภาษีอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ไม่มีเสียงตอบรับเลยครับ กำลังกินอยู่ไม่น่าถามเลย <laughs> ชอบมาก
ชอบไหมครับ
ส้มตำส้มตำ ชอบไหมลูกชอบไหมครับ บอกพ่อสิลูก ชอบไหม
เอาไปกล้องอะ
ชอบไหมน้องก้าชอบไหมลูก
ให้เจนะให้เจ
ไอ้หนูก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ได้ไหม อ่ะลูก
ก็เจ้า
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อยมาก
อ๋ออร่อยมากค่อยๆกินนะลูก
น้องก้า
แซ่บมากแซ่บมากครับ
เอามาให้แม่
ไม่ได้กินส้มตำมานานแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมขอบคุณครับ